อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ ขยับเข้ามาหน่อยไม่ตรงนี้ไม่ต้องกลัวไม่โอ้ไม่ต้องเดินมาแล้วอยู่แค่นั้นพอ
พ่อเอ็มมาแกล้งอ่ะ
Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับผมอยู่กับช่อง Omelet Kids Club อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับ เราอยู่ที่งานผีรัตติกาลหลอนที่จัดขึ้นที่ซีคอนบางแคนะครับช่วงเทศกาลฮาโลวีนนะเดี๋ยวเราลองไปดูผีกันดีกว่าเพราะว่าน้องเฌอเบ็ทเนี่ยเขากลัวผี ทุกปีเลยปีนี้เขาจะหายกลัวยังเพราะตอนนี้ก็4 ขวบแล้วนะใช่ไหมเฌอเบ็ทเดี๋ยวเฌอเบ็ทไปกับพี่ออมเล็ตนะ
น่ากลัว
แต่มีข้อแม้นะครับแม่อุ๊คือทุกครั้งอะออมเล็ตเขาจะตามแม่อุ๊นะเฌอเบ็ทอะเขาจะติดแม่อุ๊
เขาไม่กลัวแล้ว
รอบนี้แม่อุ๊ไม่ต้องเอาเฌอเบ็ทไปด้วย
แต่แม่อูอยู่ข้างหลัง
แม่อุ๊ไม่ต้องตามเฌอเบ็ทไม่ต้องประกบให้ออมเล็ตเข้าไปกับเฌอเบ็ทพอโอเคไหมนั่นเดี๋ยวเราไปดูแผนที่งานก่อนดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ ไปดูแผนที่งานกันนะครับ ว่ามีแผนผังอะไรบ้างโอ้เขาก็จะมีโซนของบ่อน้ำมรณะนะครับ แล้วก็จะมีเป็นห้องฟังเรื่องผี
ตอนนี้อันนี้ที่ว่าเราอยู่กันนะ
แล้วก็ของเราอยู่หน้างานตรงนี้ตรงประตูนี้นะครับ นี่แล้วก็ตรงนี้เป็นบ้านประตูแดงแล้วตรงนี้เป็น
ไม่แบบไม่เคยไปตรงนี้เลย
photo booth นะครับ เป็นที่ถ่ายรูปนะให้เดี๋ยวเราเดินเข้าไปหาผีกันดีกว่า
ไม่อยากไปตรงนี้ไม่ได้สนาม
ไปเดี๋ยวเราไปดูก่อนว่ามีผีจริงเปล่าไปพากันไปแม่อุ๊อยู่ห่างๆเลยนะ
โอเค
ออมเล็ตต้องคอยจับมือน้องออมเล็ตต้องจับมือน้องออมเล็ตจับมือน้องด้วยอย่าแกล้งน้องน้องกลัวนะ
ก็ให้น้องถ้าน้องจับอย่างเงี้ยน้อง ยังกลัวกว่าเดิม
ไม่เป็นไรหรอกลองดูน้องเฌอเบ็ทเขากลัวจริงๆนะครับผม
อยากอ่านอ่ะเพราะเอ็มถ่าย
ไปเดินไปเลย นี่อันนี้คือบ้านประตูแดงนะครับก็มีประวัติเดี๋ยวพ่อเอ็มจะอ่านให้ฟังแล้วกันตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวพ่อเอ็มจะอ่านให้ฟังนะครับ ตรงนี้ ออมเล็ตอ่านให้ฟังหน่อย
กาลครั้งหนึ่งหนังสือเล่มหนึ่ง
ไม่ใช่ ออมเล็ตพ่อเอ็มว่าปีนี้ผีไม่ค่อยน่ากลัวเลยตัวไหนไม่น่ากลัวเราผ่านไปก่อนนะเอาตัวน่ากลัวน่ากลัวเลยนะ
พอเอ็มอันนี้คือตัวอะไรทำไมถึงป่า
ไปดูคนไหนไม่น่ากลัวเราผ่านเลยนะ
อยากดูพ่อเอ็มอ่าน
ไปเดินเร็ว คนนี้ก็ถือว่า หน้าตาก็ยังไม่เท่าไหร่ครับแต่ว่าน่ากลัวนิดหน่อยนะ นี่อันนี้ก็ใช้ได้นะครับผมมีความผ้าดิบอยู่ในตัวด้วยนะครับ นี่ครับ นี่
สแกนได้เลยครับ
ครับผมตรงนี้ก็เป็นโซนประตูแดงนะครับเสียค่าเข้า199 บาทนี่ตรงนี้ก็เป็นที่รวมผีนะครับเขาก็น่าจะใกล้เลิกงานแล้วนะครับเขาก็เริ่มหิวกันแล้วนะครับ เนี่ยเขาจะเลิกงานนะครับผีกินแม็กเหมือนออมเล็ตเลยเนี่ย นี่อันนี้คือผีแม่นาคนะครับออมเล็ตถ่ายกับผีแม่นาคเลยดิ ถ่ายอีกรูปหนึ่งเร็วถ่ายตรงนี้เลยเฌอเบ็ทกลัวไหมเฌอเบ็ทเริ่มเก่งเริ่มเก่งครับเริ่มเก่งก็ไม่ต้องมาทำเนียนมาใกล้ๆไม่ต้องกลัว
อุ้มไอแดงไหม
อ่ะอุ้มไหมอุ้มไอแดงไหมลูก
ไอแดงลูกพี่น่ารักนะ
มาถ่ายรูปหน่อยหนึ่ง สองสามขอบคุณครับเฌอเบ็ทใกล้ชิดหน่อยดิลูกนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายไอแดงทำไมหน้าเจ้าบวมอย่างนี้เล่า เจ้าน่าจะอืดมาหลายวันแล้ว
ไอแดงมันตายแล้ว
ไอแดงมันตายแล้ว
เอาไปเลี้ยงไหม
โลคนนี้กลัว ลนมีอาการลนนะครับไปดูเหลือเปล่าตอนนี้เขาน่าจะใกล้เรื่องงานแล้ววันนี้พ่อเอ็มมาดึกนะครับ
อยาก ถ้าออมเล็ตอ่ะทำ
เนี่ยพ่อเอ็มอยากเข้าไปนะแต่ว่าพ่อเอ็มยังไม่มีตังค์นะครับ ใคร
ก็เป็น
กดไลค์ให้หน่อยนะจะได้เข้าไปนะครับผม เขาน่าจะทยอยเก็บแล้วนะครับผีก็
ผีกระสือ
ออกไปหมดแล้วนะเฮ้ยตรงนี้อะไรอ่ะโอ้มีไส้ด้วยนะครับผม โอ้โหอันตัวไหนครับเป็นอันนี้เป็นผีปลอมนะครับ
ทำอะไรอ่ะ เอาไป
ไฮไฟไฮไฟ นี่ เฌอเบ็ทก็ยังคงเก่งๆกลัวๆอยู่นะครับผม
กินอีกแล้ว
ไฮไฟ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 นี่การทำให้เขาลดความกลัวนะครับเบาๆนะเดี๋ยวของหลุดนะ นี่โอ้ยไฮไฟถามฮัลโหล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  ลดความกลัวไปนิดนึงนะครับนี่คือครูกายแก้วนะครับผมนี่ เข้าไปนั่งเลยเข้าไปนั่งขอพรเลย นี่เข้าไปนั่งเลยลูก ครูกายแก้วนะโมด้วยพนมมือด้วยพนมมือด้วย
โดนถอดเล็บ
พนมมือด้วยพนมมือด้วย
กลัวนะน่ะ
ใหญ่เหมือนกันนะเอาเลยผีแบกลง ผีแบกลง โอ้ยเฌอเบ็ทเฌอเบ็ทเฌอเบ็ทเอาเฌอเบ็ทไม่ต้องกลัวเฌอเบ็ทเริ่มเก่งแล้วเฌอเบ็ทไป
หนักไหมถามพี่เขาก่อน
คนอื่นเขาได้แรงเดียวคนอื่นได้3แรง ช่วยเขาสิลูก พี่เขาหนักแล้วเนี่ย พี่เขาใกล้เลิกแล้วสู้ๆครับ <laughs> แล้วตอนนี้ก็ถึงเวลาอาหารเย็นของออมเล็ตกับเฌอเบ็ทแล้วนะครับอ้าวกินได้กินได้ กินล้อมวงไปนั่งกินแล้ว เก็บเงินแล้วเก็บเงินแล้ว ดูแม่อูนะครับเหมือนปอบมากเลยนะครับโอ้โหแม่อูเหมือนปอบมากเลยนะครับโอ้ เอาละครับกินกันใหญ่เลยครับโอ้โห โอ้โหไม่ไหวเลยครับสามแม่ลูกนี้โอ้โหโอ้โหโอ้นี่ก็ขโมยเงินครับโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้โหหัวมันเลยครับกุ้งโอ้โหโอ้กินกันใหญ่เลยโอ้ยไม่ไหวไม่ไหว เงินด้วยอมเงินด้วยไปไปไปเก็บเก็บเก็บ เฌอเบ็ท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  เฌอเบ็ทตกใจเลย เฌอเบ็ทตกใจเลย เอาลุกขึ้นแล้วแม่โอ้แม่โอ้ลุกยากแล้วเนี่ย แล้วตรงนี้ก็เป็นหุ่นนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ก็เหมือนของจริงอยู่นะแต่ก็ไม่ใช่ของจริงหรอกนะครับผมนี่คือตุ๊กตานะครับเขาผูก
นี่อะไรอ่ะ
เขาล็อกไว้อย่างดีนะครับ
พ่อเอ็มมาดูนี่
น่าจะเป็นพวกฆาตกรเลยนะครับ
ตุ๊กตาเลยมา
โห รู้ไหมว่าทำไมเขาถึงเอาตุ๊กตาผูกไว้ ตามต้นไม้
ไม่รู้ เขาชอบเด็กเปล่า
ออมเล็ตรู้ไหมว่าทำไมเขาผูกตุ๊กตาไว้ตามต้นไม้ เพราะว่าถ้าเขาไม่ผูกอ่ะจะมีคนขโมย <laughs> แม่อุ๊ตรงเนี้ยเขาว่าเป็นห้องเล่าเรื่องผีน่ากลัวมากเลยนะ
เหรอต้องไปฟังไหม
แม่อุ๊เดี๋ยวแม่อุ๊ถ่ายนะ แล้วให้ออมเล็ตกับเฌอเบ็ทตามพ่อมาให้แม่อุ๊ถ่ายนะแม่อุ๊ค่อยๆตามมานะ
ไม่อุทัย
ให้แม่อุ๊ถ่ายนะ มาทุกคนตามมา
ไม่กรีดนะไม่กรีดนะ
พร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
เฌอเบ็ทอย่าเก่งดิลูก
ใช่ไหม ใช่ไหม
เข้ามาเข้ามาเข้ามาเร็ว
แล้วแม่อูต้องเข้าไปไหมอ่ะ
เข้ามาเข้ามาเข้ามาแม่อุ๊ รออยู่นี่นะรออยู่นี่นะเดินตามพ่อมาห่างๆนะไม่ต้องเดินมาใกล้นะแม่อุ๊รออยู่นี่นะ แม่อุ๊เดินมานี่หน่อย ทุกคนรออยู่นี่รออยู่นี่รออยู่นี่ก่อน อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะ ขยับเข้ามาหน่อยไม่ตรงนี้ไม่ต้องกลัวแม่อุ๊ไม่ต้องเดินมาแล้วอยู่แค่นั้นพอ เดินดูก่อน ไม่ต้องเดินตามมาอยู่ก่อน เร็ว
อะไรอ่ะ
อะไร
ไปดูดิ ไปดูเร็ว
ไปดูกับอะไรหน่อยแม่
เอาเลยพ่อเอ็มอย่าทำอย่างนี้นะ
ไม่มีอะไร
โอ้นึกว่าอะไรไม่มีอะไรเลย พ่อเอ็มมาแกล้งอ่ะแสดงเข้ามาแล้วใช่ไหม
ไม่พ่อเอ็มหลอกคนอื่นมาเต็มเลย พ่อเอ็มหลอก ไม่หนีแล้วพ่อเอ็มหลอกคนมาเต็มเลย พ่อเอ็มหลอกคนมาเต็มเลยหนีแล้ว ไม่มีใครเลยพ่อเอ็มหลอกเขามาเต็มเลย
นิสัย
ดูคนเข้าไปดูผีเต็มเลยแต่ไม่มีอะไรนะครับดูดิออกมา
เล่าเรื่องนี้หน่อยพ่อเอ็ม
คือคนเข้าไปตามเสียงพ่อเอ็มกรี๊ดเต็มเลยแล้วก็
เขาชี้ใหญ่เลยว่าเธอหลอกเขา เขาอุตส่าห์เข้าไปดู
เขาเข้ามาดูพ่อเอ็มเต็มเลยนะครับแต่ก็สรุปว่าไม่มีอะไรนะครับผม เฮ้ยพ่อเอ็มท้องแข็งเลยอะ
เข้าไม่ได้
คือแต่วันเนี้ยคือมันดึกแล้วนะครับเดี๋ยววันไหนจะมาวันหลังแล้วก็จะมาถ่ายแบบบรรยากาศเต็มๆแล้วในเนี้ยเข้าไปเขาไม่ให้ถ่ายนะแต่ก็อยากจะเข้าไปนะพาเลยเข้าไป
มันต้องจองบัตรนะพ่อเอ็ม
ใช่ต้องซื้อบัตรไว้ด้วยนะครับ
พ่อเอ็มมาที่ทางนี้ก่อน
เดี๋ยวตรงนั้นเดี๋ยวค่อยอ่านให้ทีหลังแล้วกันเดี๋ยวคลิปนี้ตัดไว้แค่นี้แล้วกันยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ออมเล็ตด้วยนะครับผมออมเล็ตนะครับจากตอนที่เคยมางานผีตอนทำ YouTube แรกๆนะตัวเขาเล็กแค่นี้นะครับ แล้วเขาก็ไม่ค่อยกลัวนะเขาโตขึ้นมาเรื่อยๆนะส่วนเฌอเบ็ทนะครับกลัวมาตลอดกลัวเสมอต้นเสมอปลายตอนนี้ก็ยังกลัวอยู่นะครับ โอเคคลิปนี้ไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย